สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกคนนะคะ สำหรับงัวน้อยตัวนี้ ตอนนี้ก็ได้ 5 เดือนกว่าๆ หายจากการเป็นลัมปี มีแต่แผลเป็นตามใบหู ด่าง หายแล้วเรียบร้อย แต่เป็นแผลเป็น แผลเป็นเต็มเลย บ่ฮู้ว่าเว้าถึงไปทางตลาดจักสิเป็นจั่งใดแล้วต่อไปนี่มีแต่แผลเป็นนี่ แผลเป็นตาม เป็นหลุม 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 บ่ฮู้ว่าทางตลาดต่อไปเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ งัวตัวใดเป็นลัมปีแล้วมันสิเป็นแผลเป็น ช่วงท้ายก็ใหญ่ๆ ถ้าเป็นตัวแม่ให้ก็สิได้ ก็สิดีอยู่ สิได้เอาไว้ หลังก็เปดี อะเมฆ เมฆน้อย เดี๋ยวก่อน แผลเป็นตามตะโหนกเพิ่น หมอกเพิ่น แม่นเบิด แผลเป็นแบบหลาย ผลก็สิบ่เกิด ผู้ใดเป็นจั่งใดก็ถ่ายให้กันเบิ่งแหน่เด้อค่ะ มีข้อชี้แนะอิหยังบ่ แต่สำหรับตัวเอื้อยเพิ่นอยู่ตัวข้างใน มันบ่ทันได้หายดีปานใด ผู้ใดมีแนวดีๆ ก็ชี้แนะ บอกแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้าเบิ่งเข้าชมค่ะ